ครับ สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมา สอน อย่าหาว่าสอนเลยมาแนะนำวิธีการวาร์ป ของ รถในเกม Euro Truck Simulator 2 นะครับ หรือว่า ETS ฮะ พอดีมี น้องๆ FC ถามกันเข้ามานะครับว่า เอ๊ะ ทำไมช่อง Gu_Game เขาวาร์ปรถกันแบบไหนเนาะ นี่ก็ มาทำให้ดูนะ ขั้นแรกเราก็เข้าไปที่ ไฟล์โฟลเดอร์นะครับ จะเป็นตรงข้างล่างจอ ตรงนี้ หรือว่าเข้ามาที่ This PC ก็ได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมเข้ามาที่ This PC แล้วกัน เผื่อทุกคนไม่มีโฟลเดอร์อยู่ข้างล่างแบบนี้ ก็เข้ามาที่ This PC นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ Document นะครับ Document เนาะ ไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่า เพิ่มตัวหนังสือขยายใหญ่เลย เพิ่มตัวหนังสือขยายใหญ่นี่ก็กด Ctrl แล้วก็กดลูกกลิ้งเมาส์นะ หมุนขึ้นก็ขยายตัวหนังสือขยายโฟลเดอร์ หรือไม่ก็หมุนลงมันจะทำให้โฟลเดอร์หรือตัวหนังสือเล็กลง เราก็เข้ามาที่เมื่อกี้ผมเข้ามาตรงไหน Document เนาะ ก็เข้ามาที่ไฟล์โฟลเดอร์ Euro Truck ของเรานะฮะ แล้วก็เข้ามาตรง คำว่า config นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกเข้าไปมันก็จะขึ้น ตรงนี้มา config ตรงนี้มา ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นไหมเนาะ จะทำยังไงดีนะ ให้ทุกคนเห็นนะ โอเค ขยายตัวหนังสือกัน ตรงนี้ ขยายตัวหนังสือนะ มันก็จะพาเรามาสู่หน้านี้ครับ หน้า config ถ้าเราหามันก็จะช้านิดนึง เราก็ใช้วิธี กด Ctrl นะครับ แล้วก็กด F นะ Ctrl แล้วก็ F มันจะขึ้นให้เราค้นหาแบบนี้นะครับ คำที่เราค้นหา เราค้นหาตรงนี้ พิมพ์ไปเลยครับว่า development developer นะ developer developer แล้วก็กดแว่นขยายไปหนึ่งที เนี่ยครับ developer มันก็จะขึ้นนะครับ ปกติของทุกคนตรงนี้มันจะเป็น0นะ เนี่ยของผมมันเป็น1เพราะผมเปลี่ยนไปแล้ว กด ตอนแรกมันจะเป็น0แบบนี้ ตอนแรกมันจะเป็น0แบบนี้ เรากดเป็น1นะครับ เป็น1นะ เป็น1แล้วก็เพื่อความกันผิดพลาดเราเซฟเลย เซฟเป็น1ทีมก็จะเป็น1ครับ และอีกตัวนะครับ ก็ไปค้นหาคำว่า คอนโซลนะ หาคำว่า console อ้าว พิมพ์ผิด โอเค เนี่ยครับ คอนโซลมันก็จะขึ้นมาครับ คอนโซลตัวนี้นะ ไม่ใช่ console state นะ เอาคอนโซลคำว่าคอนโซลอย่างเดียวนะ เห็นไหมครับ มันเป็น1แล้ว ตอนแรกมันเป็น0นะตอนแรกมันเป็น0ตอนแรกมันจะเป็น0อย่างนี้นะทุกคน เป็น0อย่างนี้เราก็มาคลิกแล้วก็ลบ0ออกใส่เป็น1ครับ แล้วก็เซฟ นี่นะ เซฟไปเลย แล้วก็กดปิดหน้าต่างนี้ไปเลย แค่นี้เองครับ แค่นี้เอง วิธีที่ได้มันก็จะเป็นแบบนี้เวลาเราเข้าเกมไป สักครู่นะ เดี๋ยวรอเข้าเกมแป๊บหนึ่ง วิธีใช้นะครับเผื่อทุกคนยังใช้ไม่เป็นนะ เดี๋ยวบอกวิธีใช้เลย เป็นการวาร์ปรถนะครับ จากจุดที่รถเราประสบอุบัติเหตุหรือว่าเกิดการพลิกคว่ำชนบอทหรือตกจากแบบตกจากข้างทางอะไรประมาณนี้แล้วรถมันหงายท้องแล้วขึ้นไม่ได้นะใช้วิธีนี้ สมมุติรถเราจอดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็กด0นะ กด0มันคือจะเข้าอีกโหมดหนึ่งที่เราไปเซตมา ที่พวกผมเรียกกันว่าโหมดผีอะ แล้วก็ใช้ numpad นะครับ numpad มันจะเป็นรูปลูกศรทุกคนสังเกตมันจะเป็น 8 4 6 2 นะครับ ก็นี่เลยตามนี้เลย แล้วก็ใช้เมาส์เลื่อนนะครับ ถ้ามันไวไปเนี่ยใช้ลูกกลิ้งเมาส์ถอยหลังนะครับ มันก็จะช้าแบบนี้ ลูกกลิ้งเมาส์ถอยหลังก็ช้าแบบนี้ ถ้าเราอยากให้ไวเราก็ค่อยๆเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ไป แล้วเราอยากจะเอารถไปวางตรงไหนเราก็วาร์ปไปเลยครับ ขึ้นสูงก็ได้ครับ ขึ้นมุมสูงก็แหงนหน้าขึ้นแหงนหน้าเมาส์ขึ้น มันก็จะเป็นแนวนี้ครับ เห็นไหมครับ จุด ไหม ก็วนดูวนดูเราอยากจะเอารถไปตรงไหนครับ อยากจะเอารถ ขึ้นไปวิ่งบนนี้เลย บนหลังคาเนี่ย บนโชว์รูม แล้วก็ใช้นะครับ ใช้ 6842 ครับ ตรง numpad เลื่อนเอา พอถึงจุดอย่าวางสูงนะครับ เพราะวางสูงเดี๋ยวรถมันจะตกมาเสียหาย ถึงจุดนะครับ สมมุติว่าตรงเราพอใจตรงนี้ละ เราก็กด Ctrl นะครับ แล้วก็ F9 ครับ รถก็จะมาครับ ตรงนี้วางไม่ได้ แสดงว่ารถมันตกลงไป เราก็เปลี่ยนจุดใหม่ แล้วก็วางไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็ไปที่อื่น ลองวางบนหลังคานี้ แปลกๆอ่ะ แบบแนวๆเราอ่ะ อ้าว ลงไม่ได้ ลงไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่ารถผมมี เมื่อกี้รถผมติดพ่วง เอาไปลงพื้นดินแล้วกันทุกคน แต่ที่จริงมันลงได้นะ ลงตรงถนนแล้วกัน ลงถนนลงได้ครับ พอ Ctrl F9 ปุ๊บ มันจะอยู่ในมุมแบบนี้นะ ยัง อยู่ในมุมที่เรา ยังขับไม่ได้ แต่จริงๆรถมันมาแล้วล่ะ เราก็กดมุมมองกล้องครับ โดยการกดเลข1หรือเลขอะไรก็ได้ที่เป็นมุมมองกล้องเรา รถเราก็จะเข้าไปนั่งในรถเหมือนเดิม นะครับ เมื่อกี้ไม่แน่ใจมันอาจจะติดพ่วงหรือเปล่านะครับ รถเราก็จะใช้ได้ปกติ โอเค ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าใครไม่เข้าใจหรือว่ายังไงก็ลอง วนๆดูคลิปดูนะ น่าจะไม่ยากครับไม่ยาก โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้ ยังไงก็ คนที่ยังไม่ได้ติดตามช่องผมก็ <coughs> ฝากเข้ามาติดตามหน่อยนะ ก็ มีประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ ไปก่อนครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ ครับ สวัสดีครับ